สวัสดีค่ะ ส้มโอค่ะ เมนูของเราวันนี้คือ แกงเขียวหวานไก่ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆต้องเตรียมพริกประมาณสามเม็ดนะคะ มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว ไก่หั่นชิ้นพอคำ น้ำพริกแกงเขียวหวานแบบสำเร็จรูป กะทิกระป๋อง ใบโหระพา แล้วก็น้ำปลาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นำกะทิใส่ลงไป คนให้หอมแล้วตามด้วยเนื้อไก่คั่วให้หอมค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำพริกแกงเขียวหวานประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้าที่ตามด้วยผักที่หั่นไว้ลงหม้อเลยค่ะ คนแล้วทิ้งไว้สักพัก เพื่อให้ผักเนี่ยเปื่อยนิดๆนะคะ แต่ไม่ต้องเปื่อยมาก แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราหั่นไว้ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ปิดแก๊สแล้วตามด้วยใบโหระพาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันเพื่อให้ใบโหระพาจะได้ไม่เหี่ยวมากเกินไปนะคะ ดูหน้าตากันค่ะว่าน่ากินขนาดไหน